อย่างสไตล์แต่งตัวผมรู้สึกว่าคนเรามันเปลี่ยนตลอด แล้วก็ยุคนี้เอาพูดจริงผมเริ่มอินเสื้อผ้าผู้หญิง พูดจริงว่าเพราะว่าเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเราเราอยากทำให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่มีกำแพงหรอกไม่ว่ามันจะ cutting ผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามันเหมาะก็คือเหมาะจบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ติดใส่ขาสั้นอยู่แล้ว มันจะบานอีกสักหน่อยก็ไม่น่าเป็นไร พี่คิดว่าผมถ่ายรูปเก่งแล้วเนี่ยถามขนาดนั้น ยากจังเลยอ่ะ ผมเป็นคนที่ ส่วนใหญ่รูปมันจะดีเสมอถ้ามีคนชวนถ่ายอ่ะ
อืม
ก็มาตรงนี้สิมาตรงนี้
อ่าหมายถึงว่าเขาเขากำหนดให้ว่าเออบริเวณนี้ตรงนี้ตั้ง
แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเป็นแบบสมมติวันหนึ่งเราแบบมี feel เราอยากถ่ายรูปอ่ะ
เออคิดเอง
เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อยสิอันเนี้ยพังแล้ว
อ่า
เพราะว่าเราเราเราไม่ได้มี sense ขนาดนั้นที่ว่าตรงนี้มันจะดี
อ๋อตั้งแต่เส้นถ่ายรูปที่ต้องดูคนอื่นด้วย
แต่ถ้ารูปดีสุดนะเอาในชีวิตเลยนะรูปแฟนคลับ
อ๋อที่แฟนคลับถ่ายให้คือแต่แต่แล้วแฟนคลับเรารู้เขารู้ทุกมุมเลยว่าของต่อ
มันเหมือนกับว่าถ่ายด้วยความรักอะ
อ๋อ
เอาจริงปะ
แล้วเราอ่ะแล้วเราแล้วมองเราอะไร
คือแบบทุกการกระดิกนิ้วที่มันมาจากความรักรักรักอย่างเงี้ย แล้วแบบเอาจริงจะมีใครนั่งเลือกรูปให้เราขนาดนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ เอาจริงๆไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะเราเราก็ยอมรับว่าเราก็ไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้นเพราะว่าเวลาเรา plan แบบอย่างเช่นโปรเจกต์การแสดงเราอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าที่ผ่านมาผม plan ว่าผมจะออกมาทุกปีอะแต่มันไม่เคยทำได้เลย มันจะกลายเป็นปีเว้นปีตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็ด้วยมันด้วยปัจจัยหลายอย่างแต่ว่าอยากให้ทุกคนที่ดูอยู่เข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้ว อยากผลิตงานออกมาให้ทุกคนดูได้ทุกปีนั่นแหละ
อืม
ใช่
แต่อย่างอย่างเวลาจะจะรับงานต่อเราเราจะดูอะไรอย่างไหนอย่างไหนก่อนว่าจะเหมาะกับตัวเองไหมหรือไม่อะไรยังไง
ช่วงนี้ก็สไตล์ก็เปลี่ยนอีกแล้วครับ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนจะเป็นบทนำใช่ไหม
อ่าฮะ
ตอนนี้คนนำ
อืม
แล้วไม่ใช่คนเบื้องหน้าด้วยคนเบื้องหลัง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าเราให้ใจกับทีมงานมากขึ้นแล้วเรารู้สึกเราอยากสัมผัสทีมงานหลายๆแบบเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มศึกษาพี่ๆทีมเบื้องหลังเยอะขึ้นนะครับว่าแบบเอ้ยพี่บูมกับคนนี้หุ้ยคนนี้เก่งเราน่าจะแบบไปอยู่ในมือเขานะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่เหมือนว่าแสดงว่าเราต้อง พิถีพิถันในเรื่องคุณภาพมากขึ้นถ้าถ้าเกิดเราดูถึงเบื้องหลังว่าใครจะมาเป็นช่างภาพใครจะมาเป็นกำกับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เออ เรียกว่าผมสนใจแล้วกันแต่ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราไม่ทำงานกับคนไม่มีชื่อนะ
อ่าฮะ
มันหมายถึงว่าบางคนบางคนเราแค่เจอกันแล้วได้คุยกันอะ
อืม
เราจะรู้เลยว่าเขาอะอยากทำงานจริงๆหรือเปล่าหรือเขาแบบมี passion ไหมอะไรเงี้ย ผมมาชอบทำงานกับคนมี passion
อืมงั้นแสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดจะเลือกแล้วมาเราจะต้องดูก่อนเออทีมงานมีใครที่แบบว่าเออเราพอจะคุยได้หรือว่าจะแบบว่าส่งต่อ passion กันได้หรือว่าอะไรอย่างนี้
ไม่หรอกเอาแค่ผมรู้สึกว่าทีมนี้เขาแบบ ตั้งใจและดูมันอ่ะถ้าถ้าเราทำเราก็ไปหมดฮะ
อ่า
แล้วก็แต่ว่าเรื่องบทก็ไม่ได้เข้มข้นน้อยลงผมก็ยังยังรู้สึกว่า
อ่า
ยังพิถีพิถันเพราะว่า เราไม่ได้มีความคิดจะ อยู่กับที่
อ่า
เรายังอยากแบบไปข้างหน้ายังอยากพัฒนาตัวเองแล้วก็ยังรู้สึกว่าน่าจะยังพัฒนาได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม
มีบทไหนที่เราเฝ้ารอไหมคะต่อแบบ อยากจะเล่นอยากจะลุยสักทีแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาส
ถ้าเป็นเรื่องเนี้ยน่าจะเลิกพูดไปนานแล้วฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่า
อืม
บทที่นักแสดงรอมัน
อืม
ในความคิดผมมันไม่มีครับ
อืม
มันอยู่ที่จังหวะช่วงเวลาช่วงชีวิต
อืม
มากกว่าแล้วก็อยู่ที่ว่าแบบช่วงนั้นผมอินอะไรด้วยแบบบางครั้ง บทดีมากแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้มันก็ยากอะแบบ ใช่
จะลองจะลองแบบว่า ร่างเข้าโครงบทเองแล้วคุยกับนักเขียนบทสักคนหนึ่งแล้วทำมาสักเรื่องหนึ่งไหมต่อในในในบทที่ตัวเองอยากจะเล่นจริงๆอะไรเงี้ย
จริงๆที่ผ่านมามันก็คือคือนะมาตลอดแหละครับแต่เราแค่แบบไม่ได้ออก หน้ามากขนาดนั้นที่จะแบบแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำได้ทุกอย่าง
อืม
แต่เราอ่ะชอบช่วย ชอบช่วยแบบพี่ๆคนอื่นว่าแบบเอ้ยมีอะไรผมแชร์ได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะเราก็เป็นคนเสพเยอะก็ชัวร์ประมาณหนึ่งว่าเอ้ยเราเราเสพเรื่องอะไรที่มันแบบ ไม่ใช่ชีวิตประจำวันเยอะอะแบบเออแบบเช่นแบบช่วงหนึ่งมันอินงูอย่างเงี้ยก็จะอินสัตว์เลื้อยคลานเรื่องสัตว์เลื้อยคลานแชร์ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้ไปเริ่มแชร์กับพี่แอนหรือยังฮะ
ก็คุยเรื่อยๆครับ
<laughs>
<laughs> อ้าวแต่อย่างพี่แอนนี่คือ เพราะเขาเป็นคนที่ผมอยากทำงานด้วย
อืม
ผมรู้สึกว่าชอบไฟในตัวเขา
อ่า
มันร้อนแรงดีใช่
อ่าฮะ
ได้ยินกิตติได้ยินกิตติศัพท์พี่แอนมาบ้างไหมคะแต่ว่าเวลาอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องนั้นผมไม่เทครับเพราะผมรู้สึกว่าแต่ละคนมันเคมีไม่เหมือนกัน
อ่า
ต่อให้เราได้ยินแบบไหนไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามมันไม่ได้แปลว่าเราจะเจออย่างนั้น สุดท้ายมันคือตัวเรามากกว่าแล้วก็แต่สิ่งที่ผมเก็บแล้วผมแบบจำแม่นเลยก็คือ เขาพิถีพิถันในงานเขา ผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยเอาแค่เนี้ยแค่ประโยคสั้นๆ passion มันแบบแน่นมากเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จะต้องเตรียมตัวไปละลายพฤติกรรมกับพี่แอนไหมฮะ
ก็ถ้าพี่เขาพร้อมเริ่มเมื่อไหร่ผมก็พร้อมเริ่มเลยครับ
ขั้นตอนแรกอาจจะต้องไปชวนกันวิ่งก่อน
อุ้ยแรงมาก <laughs> หนีวิ่งบ่อยมากผมอะ
เรามี skill มั้ยเรามี skill หลังจากที่เราไปซ้อมวิ่งมาเดือนที่แล้ว
skill ไม่มีอาจจะมีขาที่ยาวผมเดินเร็วสู้ได้
อ่า
วิ่งไม่ไหวเดี๋ยวผมเดินเร็วตาม
แสดงว่าถ้าพี่แอนชวนไปละลายพฤติกรรมในแนวแนวนี้ ที่ต่อคิดอะ
ก็ถ้าพี่เขาสามารถทำให้ผมตื่นได้ผมก็ไปฮะ ตื่นยากตื่นยาก
เราจะบอกเลยว่าต้องตื่นหกโมงเช้านะ
จริงเหรอ เช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันต้องไปสูดอากาศไงสวนเบญจกิติ
เมื่อผมเห็นก็มีคนวิ่งเย็นอะไรอย่างงี้ป่ะ
แต่พี่แอนแต่พี่แอนไปตีห้า
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออพี่แอนมาจากทองหล่อ
ชวนชวนพี่แอนวิ่งตีวิ่ง
เดี๋ยว
ต่อดูกังวลนะเหมือนไม่อยากรับละครเรื่องนี้แล้ว
ตอนเย็นบ้าง
ไม่ <laughs> ถ่ายรูป
ใจทันไหม
ไม่เดี๋ยวนี้มีโซเชียลเดี๋ยวถ่ายส่งกันบ้านก็ได้
อ่า
หรือเดี๋ยวผม video call แม้ตอนวิ่งว่าพี่ผมวิ่งอยู่นะฮะ
อ่า
อ่า
สำรองอ่ะถ้าเราพูดถึงเรื่องขาแล้วเราพูดถึงเรื่องรูปล่าสุด ที่หลายคนมองว่าอันเนี้ยคือทีทีเลย
เออ
ที่เราไปถ่ายรูปล่าสุด
เออนั่นคือ
เราดูโค้เป็นมุมแต่ละมุมคือใช่เลย
พี่ทำไมพูดงั้นผมเกิดก่อนนะนะ
ให้เราเปิดก่อน
ไม่สุดท้ายผมว่า แน่ เราเราข้ามเรื่องหน้าตาไปเนาะ
เออ
คล้ายกันมันทำอะไรไม่ได้ ตอนลงคือมั่นสุดๆว่า เป็นตัวเองสุดๆ
แต่พอดูเลย
แต่พอคอมเมนต์มาพอคอมเมนต์มา
บิดขาไขว่ห้าง
ก็เนี่ยก็เป็นหน้าแบบ
จริงๆแล้วพอคนไปเม้นต์แล้วมันรู้สึกยังไงวะอ้าว
ไม่รู้สึกเอาจริงๆเพราะว่าผมผมกับพี่อะเอาตรงๆก็คือมันรักกันอยู่แล้วอะ
เออ
เราอะไม่ได้ติดเอาจริงเวลาใครจะบอกว่าแบบเอ้ยเหมือนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันรับได้หมดอะฮะแล้วยิ่งเราเราทำงานอยู่ตรงนี้ด้วยมันมันก็ไม่ได้แปลกมันก็เป็นความคิดส่วนบุคคลแต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็รู้รู้ตัวเองแล้วกันว่าเอาจริงอย่างผมกับพี่อะ อ่ะพี่เคยเจอเราทั้งคู่อะเอาอะไรมาเลียนแบบกันก่อน มันไม่มีอะไรจะมานั่งเลียนแบบกันได้หรอกเออแบบมันคนละทางกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่กังวลกับเรื่องกางเกงเราใช่ไหม
กังวล
มันประมาณมันประมาณกี่โมงอะพี่ต่อ
บ้าง สิบหก
สิบหก
มั้ง
อ่ะไม่งั้นพี่ต่อเวลาถ่ายรูปเสร็จเราดูไหมว่า มันโอเค
ดู
เช็คความเรียบร้อย
ไหม
ดูแต่ว่าผมเป็นคนดูไม่ค่อยละเอียดจะมีพี่กบผู้จัดการอะช่วยเรื่องคือพอมันบานนะครับมันจะมีเหลี่ยมที่ต้องระวัง
อ่าอ่าอ่า
เออใช่
เออ ใช่ปะล่ะ
ใช่
มี ก็จะมีทักบ้างว่าเอออันนี้ลบได้ไหม ดึงได้หรือเปล่าหรือเบลอนะ หรือเราจะแปะทับไปเลย <laughs> เพราะตอนนี้มันมีรูปหนึ่งที่กำลังจะลง
อ่าเดี๋ยวพี่ save เลย
แล้วมันอาจจะแบบมันอาจจะต้องใช้วิธีแปะเลยถ้าจะลง
อ๋อ อันนั้นก่อนแปะพี่ขอดูว่ามันผ่านเซนเซอร์ไหมเผื่อมัน
มันมันอยู่ในกล้อง
เผื่อความเห็นไม่ตรงกัน
แต่รูปมันดุดันประมาณหนึ่ง
โฆษณากันจริงหรือเปล่า
<laughs> ไม่ไม่ได้ดุดันในแง่หน้ามันดุดันในแง่รูปร่างอะ
อ๋อ แสดงว่าผู้จัดการก็ต้อง save เราในทุกๆองศา
ไม่เราก็ผมแชร์เพราะว่าผมผมเป็นคนเลือกรูปไม่เก่งหมายถึงว่าผมอ่ะเป็นคนที่สมมติว่าผมบอกว่าหน้านี้ดี ทุกคนจะพูดว่าไม่เห็นดีเลย
อ่า
สมมุติว่าถ่ายโฆษณาลูกค้าจะชอบถามเราไงว่าน้องต่อชอบรูปไหนคะ นี่ครับทุกคนจะแบบอืมพี่กบว่าไงคะ <laughs> เอาไม่ถามเราละ
จริงๆมันมีมันมีเสีย self มันเพราะด้วยความรู้สึกของเราว่ารูปเนี้ยองหน้าเราดีแต่คนอื่นรู้สึกว่าไม่ใช่
ไม่เสีย self เลยเพราะว่ารู้สึกตัวเองมาไกลมากจากเด็กผู้ชายที่ไม่ชอบถ่ายรูป
เออ
วันนี้พยายามถ่ายรูปได้บ่อยผมว่าผมมาไกลมากแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแฟนคลับก็น่าจะเห็นว่าเฮ้ยพยายามแล้วนะ
เออ
สุดๆแล้วเหมือนกันถ้าไปมากกว่านี้จะไม่ใช่ตัวเองแล้วนะ ใช่ซึ่งเราก็คิดว่าแฟนคลับเราไม่น่าอยากให้เราถึงจุดนั้นอะที่เราแบบไม่ใช่ตัวเอง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแก๊งแก๊งหน้าผมของผมก็เป็นเรื่องปกติครับมันก็แซวกันข้างหลังอยู่แล้วอะไรเงี้ยบอกว่าใส่อีกซี่ใส่อีกชอบอะไรเงี้ย ใช่ไม่แต่ว่าผมว่า
ที่เป็นแบบ
ผมไม่ค่อยเจอคนไม่มีมารยาทอะครับเอาตรงๆมันมันเป็นความโชคดีของเรามั้งว่าแบบ ผมไม่ค่อยเจอคนที่แบบเพราะผมรู้สึกว่าการที่ คนมาวิจารณ์รูปร่างหรือมุมหน้าคนอื่นอะ
อ่า
มันเป็นเรื่องมารยาทนิดนึงเหมือนกันอะที่แบบจะมาบอกว่าเฮ้ยมุมนี้ไม่เห็นดีเอ้าแต่ถ้าเราชอบล่ะ
อ่า
มันมันมันเป็นสิทธิ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ ครับ
รอบหน้าสั้นกว่าสิบหกได้ไหมคะ
ฮะ
สั้นกว่าสิบหกได้ไหมสิบสี่ได้ไหมพี่ต่อ
มาอันเนี้ยสุดแล้วพี่ไม่งั้นมัน
<laughs> ทีแล้ว
ไม่ได้แล้ว ขายาวสี่สิบสี่ใส่สิบ
เออไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่